สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ จะเอาสูตรนะครับ มานำเสนอให้ เอฟ ซี นะครับ ท่านไหนที่ชอบนะครับก็ จะเก็บไว้ เป็นแนวทางหรือเราจะไว้นะครับ เปรียบเทียบในงวดต่อๆไปนะถ้าเขายังเดินต่อนะครับสถิติเขาก็เดินมา พอสมควรนะครับเดี๋ยวมาดูข้อมูลกันนะครับ ก่อนอื่นก็ แก้ไข ตัวนี้ก่อนสำหรับสูตรนี้นะครับ สูตร มาหน่วยบนนะหน่วยบนมาหนึ่งตัวนะครับ ก็ ผิดพลาดตัวสุดท้ายนะครับผิดพลาดตัวสุดท้ายตามที่ เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับ คอมเมนต์เข้ามานะครับก็คือ ตัวสุดท้ายเก้าบวกไปอีกเจ็ดแต้มนะครับอีกเจ็ดแต้มนะครับ เป็นหกนะครับแก้ไขเป็นหกนะ เอฟ ซี นะแก้ไขเป็นหกนะครับ แก้ไขเป็นหกนะครับเลขหกนะครับ แก้ไขเป็นที่เลขหก สำหรับสูตรนี้นะครับ หลักหน่วยนะครับมาหนึ่งตัวนะครับ ก็ ขอให้เขาเดินต่อสถิตินะครับ สูตรนี้นะครับ ก็ จะเดินยาวๆนะ ก็ สถิติมี สามสิบกว่างวดนะครับ สามสิบกว่างวด ก็เริ่มตั้งแต่ปีหกเจ็ดมานะครับ เริ่มตั้งแต่ปีหกเจ็ดมา ก็ สถิตินะครับ เขาเดินมานะครับตามข้อมูลนะครับเอา ในนี้นะครับถ้าเขาเดินต่อก็จะมาหนึ่งตัวหลักหน่วยนะครับดังนั้น ในนี้เราจะเน้นไปที่แปดและเก้านะครับสำหรับหลักหน่วยในสูตรนี้นะครับ แล้วก็ แก้ไขตัวสุดท้ายเป็นหกนะครับ เอฟ ซี ที่ไม่เข้าใจนะครับก็ มันจะมีนะฮะสูตรที่ เราเอาตัวเลข ลดต้นทุนมาตัดนะครับดังนั้นในสูตรนี้ก็คือเลขห้าตัวก็จะเด่นอยู่ที่ แปดและเก้านะครับแปดและเก้า ตัวไหนจะมาถ้าเขาเดินต่อ แปดกับเก้า คือเด่นสุดที่เน้นให้ เอฟ ซี นะครับที่เหลือหนึ่ง ห้า หก เอฟ ซี ท่านไหน มีเลขที่ชอบเลขที่ชนในใจของเราก็อย่าทิ้งนะครับ กันไว้ มันเป็น โชคลาภของตัว เอฟ ซี แต่ละท่านนะครับถ้าชอบตรงกับเลขที่ ไม่ได้เน้นแปดกับเก้านะครับถ้ามีชนอยู่ใน หนึ่ง ห้า หก สามตัวที่เหลือนะครับ วันนี้ นะครับอันนี้สำหรับแก้ไขก็จบแล้วนะครับมาหน่วยล่างนะครับของสูตรนี้ วันนี้เรามาดูนะครับสูตรนี้จะเป็นสูตร สูตรสูตรสูตรนะฮะ เอฟ ซี ดูสถิตินะครับสูตรนี้ก็จะเอาสถิติ ลงรายละเอียดให้ด้วยนะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับ สูตรนี้เราจะลงสถิติให้ เอฟ ซี ด้วยนะครับ เป็นยังไงนะครับ สูตรนี้เป็นยังไงมาดูกันนะครับสถิติเป็นที่น่าพอใจหรือไม่ก็เอาดู เอามาลงนะฮะไว้ให้เป็นแนวทางนะครับ งวดนี้ถ้าเขาเดินต่องวดหน้า เราก็จะเอาเป็นแนวทางต่อแบบนี้เป็นต้นนะครับก็เอา สำหรับ สายที่ชอบคำนวณหรือ เอฟ ซี บางท่านก็ชอบดูอย่างเดียวนะก็เก็บไว้เป็นข้อมูลได้นะครับแต่ว่า เอฟ ซี ท่านไหนถ้าไม่ชอบนะครับ เราก็ผ่านได้นะครับ ก็เอาสูตรมานำเสนอจะเป็นสูตร สูตร นี้จะเป็นสูตร สูตรนี้จะเป็นตัวเลขนะครับ ตัวเลข มานะครับ สิบ บน นะครับ มาสิบบน สูตรนี้มาสิบบนนะครับสถิตินะครับ สถิติ มาสิบบน นะครับสูตรนี้มาสิบบน สถิติ มาสิบบน เสียงเสียงรถค่อนข้างแรงนะครับก็ลด เสียงให้หน่อย สถิติ มาสิบบนนะครับ ก็จะมาที่ ยี่สิบสองงวด นะครับ มาสิบบนยี่สิบสองงวดนะครับยี่สิบสองงวด มาสองตัวนะครับ ถ้าสูตรมาสองตัวนะครับมาสองตัวก็คือ สองในสามตัว บนนะครับท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะมาเป็นสิบสูตรนี้จะเป็นสูตรหลักสิบนะครับหลักสิบจะมายี่สิบสองงวดนะครับ ถ้ามา สองตัวในสามตัวก็คือมาสิบแล้วก็หน่วยมาสิบหรือมาสิบร้อยอย่างนี้นะครับก็จะสิบสองงวดนะครับก็เท่ากับ ในหกตัวนี้จะมาสองตัว นะครับจะมาสองตัว สิบสี่งวด นะครับ จะมาสองตัวสิบสี่งวด มาสิบบน ยี่สิบสองงวดนะครับ ก็ จะไม่เขียนตัวนั้นลงไปก็ได้นะครับเพื่อจะให้หน้ากระดาษไม่เลอะเกินไปนะครับ ตรงนี้ มาสิบบนนะครับ ยี่สิบสองงวดนะครับ มา สิบบนยี่สิบสองงวด ถ้ามาโต๊ดนะครับก็มาโต๊ดหมายถึงมาสองตัว นะฮะสองตัวอย่างที่บอกก็คือนะฮะสิบสี่งวด มาหลักสิบ หลักหน่วย หรือหลักสิบหลักร้อยอย่างนี้คือมาสองตัวบนนะครับสองตัวบน สองตัวบนแบบนี้มาสิบสี่งวด แบบ ตรงนี้นะครับอ่า คือมาแบบนี้เลยนะครับหรือว่าจะสลับเป็นหน่วยก็มาดูกันนะครับอย่างสูตรของวันนี้นะครับ ของงวดวันที่ หนึ่งเดือนเจ็ดนะครับหนึ่งเดือนเจ็ด ก็เอาของ งวดวันที่สิบหก เดือนหกนะครับก็ห้าศูนย์เจ็ด สามเก้าสองนะครับ สองตัวล่างศูนย์หก ตัวเลขเขาก็จะมา เขาก็จะมา หลักสิบ คือสี่นะครับ หลักสิบคือสี่ อ่าหลักสิบคือสี่นะครับ หลักสิบคือสี่ อีกหนึ่งตัวนะครับที่มาก็คือสองหลักร้อยนะครับในหกตัวมาสองตัว นะฮะ หรือจะสลับเป็น หลักสิบแล้วก็อาจจะมาหน่วยไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่งแบบนี้คือ ในโต๊ด มาสองในสามนะครับก็คือสิบสี่งวดนะครับแต่หลักสิบ จะยี่สิบสองงวดนะครับยี่สิบสองงวดนี่คือติดเลยนะฮะไม่มีเว้นนะครับยี่สิบสองงวดสถิติคือเข้าทุกงวดมายี่สิบสองงวด งวดนี้จะเป็นงวดที่ยี่สิบสามนะครับ งวดวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดจะเป็นงวดที่ยี่สิบสามของหลักสิบบนนะครับอ่าก็ บางครั้งบรรยายผิดพลาดเหมือนคลิปนะที่ผ่านมาก็ เอฟ ซี ก็ดูที่ตัวหนังสือประกอบไปด้วยนะครับก็ มาดูนะครับมาดูต่อกันนะครับว่า รถค่อนข้างเยอะนะครับ เอฟ ซี นะอาจจะปิดไม่งั้นมันจะเข้าไมค์ดังมากนะครับ อ่าก็ สี่ นะครับ มาหลักสิบนะครับ สี่มาหลักสิบ ต่อจากนี้นะครับอ่าต่อจากนี้นะที่เอามาลงให้ เอฟ ซี ดูก็คือ หลักสิบนะครับ หลักสิบ มาแบบนี้นะครับ ยี่สิบสองงวด นะครับ มาแบบนี้ยี่สิบสองงวด ต่อจากนี้ เจ็ดงวด ต่อจากนี้ลงมานะครับ เขาจะเดิน มาเป็นคู่เงินนะครับเพิ่งนะปีนี้เพิ่งจะเดินมาเป็นคู่เงิน มาแบบไหนเดี๋ยวลองดูกันนะครับและก็ เราจะ ดูงวดวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดด้วยนะครับว่า คู่เงินจะมาไหมเหมือนเจ็ดงวดที่ผ่านมานี้นะครับอ่ามาดูกันก่อนนะครับอ่าถ้า พอจะเป็นแนวทางยังไงก็ เอฟ ซี ลองดูกันก่อนนะครับเรามาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นตรงนี้เป็นงวดของวันที่หนึ่งเดือนเจ็ดนะครับ อ่าต่อไปเราก็จะมาดูงวดของ วันที่ สิบหกเดือนเจ็ดกันนะครับก็ ผล รางวัลออกนะครับ รางวัลที่หนึ่งออก เก้าสี่เก้านะครับ เก้า สี่ เก้า สอง สี่ หก สองตัวล่างเก้าหนึ่งนะครับ เก้าหนึ่ง เราก็ใช้ หลักหมื่นสามครั้งนะครับ เอฟ ซี นะ หลักหมื่นสามครั้ง หลักสิบล่างหนึ่งครั้งแล้วก็คงที่นะครับ คงที่ด้วยหนึ่งนะครับ คงที่ด้วยหนึ่ง ผลของงวดนี้ออกมาที่ สี่ สาม สิบสองนะครับ ได้ ตัวท้ายนะครับก็คือหลักหน่วยนะครับก็เอาแบบนี้เลยนะครับสอง มาบวกเก้านะครับ ก็เป็น สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกนะครับ กับตัวคงที่อีกหนึ่งแต้มนะครับ ก็จะได้ที่ สิบสองนะครับสิบสองเราก็เอาสองมานะครับแล้วก็เรียงไปเลยนะครับสี่ตัวนะครับ ได้สองก็บวกไปหนึ่งครั้งก็ตัว เรียงกันขึ้นไปสอง สาม สี่ และก็ห้านะครับ ตัวที่ ห้า ตัวที่ห้านะครับบวกขึ้นไปนะครับ สามแต้มนะครับ ส่วนนี้บวกขึ้นไปสามแต้มห้าบวกไปสามแต้มก็เป็นแปดนะครับ แปด แล้วก็ต่อไปหนึ่งแต้มก็เป็นเก้านะครับ อ่าจะข้ามแค่ นะครับ บวกไปแค่ตัวที่สี่และตัวที่ห้านะครับ สามแต้มนะ เอ็กซ์ ซี นะสามแต้ม บวกตรงนี้สามแต้มนอกนั้นก็ เรียงหนึ่งแต้มไปเลยนะครับเรียงตามตัวเลขไปเลยนะครับ ผลของงวดนี้ออกอะไรฮะ วันที่ วันที่สิบหกเดือนเจ็ดก็ออกที่สามสองสี่นะครับ สาม สอง สี่ คือ เจ็ดงวดหลังนี้นะครับเขาจะ มาเป็นคู่เงินเลยนะครับ สอง มาหลักสิบนะครับสูตรนี้เป็นหลักสิบล่างอ่าหลักสิบบนอ่าเผลอล่างอีกแล้วนะครับ หลักสิบบนนะครับ สองนะครับ สอง มาที่หลักสิบนะครับ แล้วงวดนี้มาสามตำแหน่งเลยนะครับสาม สอง สี่ มาทั้งสามตำแหน่งเลยนะครับก็คือมาสาม สามตัวหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยมาหมด เลยนะครับ นะฮะก็มานะ วันนี้มาสามตัวเลยนะครับ สถิติสามตัวก็มีไม่กี่งวดในยี่สิบสองงวดนะครับ เอฟ ซี นะแต่สองตัวจะมานะครับมา หกตัวมาสองตัวก็ สิบสี่งวดนะครับแต่ มาหลักสิบบน ยี่สิบสองงวดนะครับวันนี้สอง นะครับ มาหลักสิบ งวดต่อไปนะครับ วันที่ หนึ่งเดือนแปดนะครับ ก็ใช้ของงวดที่สิบหกเดือนเจ็ดก็สอง สี่ ห้า สาม สอง สี่ สอง สี่ ห้า สาม สอง สี่ สองตัวล่างนะครับ ออกที่สอง หก สอง หกนะครับ ก็ เหมือนเดิมนะครับ หลักหมื่นสามครั้ง สาม สี่ สิบสองนะครับ หลักสิบล่างสองนะครับ สองบวกสองเป็นสี่นะฮะแล้วบวกคงที่เป็นหนึ่งนะอีกหนึ่งแต้ม สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้านะครับ ก็มาที่ ห้า เรียงไปเลยนะครับห้า หก เจ็ด แปดเรียงกันมาสี่ตัวนะครับ ตัวที่ห้าบวกเพิ่มไปสามแต้มนะครับ แปดบวกสามก็เป็นหนึ่ง ตัวที่หกบวกต่อ จากตัวที่ห้า หนึ่งแต้มนะครับก็เป็นสอง ก็เป็นสองนะครับ สูตรนี้ก็จะมาที่ หลักสิบบน ผล นะครับงวด วันที่หนึ่งเดือนแปดออกที่ แปดห้าสองนะครับ แปด ห้าสอง หลักสิบ มาที่ ห้านะครับ ห้ามาหลักสิบ เข้าสองตัวนะครับ สามตัวด้วยงวดนี้ก็มาสามตัวนะ แปด ห้าสองนะครับงวดนี้มาสามตัว ห้ามาที่หลักสิบ นะครับสองมาที่หลักสิบ สาม สอง สี่ ห้ามาที่หลักสิบ แปด ห้า สองนะครับ สถิติเจ็ดหลังนี้จะมาเป็นคู่เงินเลยนะครับตัวแรกนะฮะ ตัวแรกจะเริ่มมาที่หลักสิบแล้วนะครับเดี๋ยวดู งวดต่อไปนะครับ วันที่สิบหกเดือนแปดนะครับก็ใช้ งวดวันที่หนึ่งเดือนแปดก็แปดหนึ่งหนึ่งนะครับ แปดหนึ่ง หนึ่ง แปดหนึ่งหนึ่งนะครับ แปดห้าสอง แปดห้าสอง สองตัวล่างห้าศูนย์ นะครับก็ใช้หลักหมื่นนะครับ สามครั้งก็ได้สาม บวกหลักสิบล่าง หนึ่งครั้งนะครับสามบวกห้าเป็นแปด แปดบวกหนึ่งคงที่เป็นเก้านะครับก็ เก้าเรียงนะฮะเรียงไปเลย ศูนย์ หนึ่ง สอง บวกไปสามแต้มนะครับสองบวกสามเพิ่มไปอีกสามก็เป็นห้า หกนะครับ ผล งวดวันที่ สิบหกเดือนแปดนะครับก็ออกที่ แปดหกห้านะครับ แปด หกห้านะครับ แปดหกห้า หลักสิบ มาที่ตัว วันนี้หลักสิบมาอยู่ที่ หก อยู่ตำแหน่งท้ายนะครับ ห้ามาหลักหน่วย วันนี้เราได้คู่เงินนะครับ เราได้คู่เงิน เป็นหกห้านะครับ อ่าห้าหกขออภัยนะครับห้าหก หกมาหลักสิบนะครับ นะครับมางวดต่อไปนะครับ งวดวันที่หนึ่งเดือนเก้านะครับก็ใช้ งวดของวันที่สิบหกเดือนแปด เก้าเก้าสี่นะครับ เก้าเก้าสี่ แปดหกห้า แปดหก ห้า สองตัวล่างหกสามนะครับ หกสาม หลักหมื่นสามครั้งนะครับเก้า สาม ยี่สิบเจ็ดนะครับเจ็ดบวกหก เป็นสิบสาม บวกคงที่หนึ่งก็เป็นสิบสี่ก็เอาสี่มาเรียงเลยครับสี่ ห้า หก เจ็ด บวกสามแต้มเป็นศูนย์ หนึ่งนะครับ ผล งวดวันที่หนึ่งเดือนเก้านะครับ หนึ่งเดือนเก้า ออกที่สามห้าหกนะครับ สาม ห้า หก หลักสิบ มาที่ ห้านะครับ เอฟ ซี นะห้า ต่อไปเลยนะครับ งวดวันที่ สิบหกเดือนเก้า ห้า ศูนย์หก สามห้าหก สามหนึ่ง ศูนย์ สามครั้งไม่ได้แต้มนะครับก็สาม หนึ่งครั้งบวกหนึ่งคงที่ก็เป็นสี่เหมือนเดิมนะครับสี่ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ผลออกที่ สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง หก สี่ หกนะครับ หก สี่ หก หกมาที่ หลักสิบนะครับ อ่าขออภัยสี่มาที่หลักสิบหกมาที่หลักหน่วยนะครับ หกมาที่หลักหน่วยนะครับก็ได้คู่เงินนะครับสี่ หก นะครับได้คู่เงินสี่ หก ต่อมางวดวันที่หนึ่งเดือนสิบนะครับก็ใช้ ศูนย์ เจ็ด สี่ หก สี่ หก สองตัวล่างห้า แปดนะครับ ก็เจ็ดหลักหมื่นสามครั้งนะครับสาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกห้าเป็นหกบวกหนึ่งคงที่นะครับก็เป็นที่เจ็ด เจ็ด แปด เก้า ศูนย์บวกไปสามแต้มสาม สี่ ผลออกนะครับ หนึ่งเดือนสิบออกที่ ออกที่เก้า เจ็ด แปดนะครับ อ่า เก้า เจ็ด แปดนะครับ เจ็ดมาหลักสิบ คู่เงินนะแปดหลักหน่วย เก้าหลักร้อยนะครับงวดนี้มาสามตัวเลยนะครับ เจ็ดมาหลักสิบนะครับ เจ็ดมาสิบล่างงวดต่อไปนะครับงวดสุดท้ายก่อนที่เราจะถึงงวดวันที่หนึ่ง เดือนสิบเอ็ดนะครับ ก็จะเป็น แปด เจ็ด หก แปด เจ็ด หก เก้า เจ็ด แปด สองตัวล่างเจ็ด เจ็ดนะครับ เจ็ด สามครั้งก็ได้หนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปด แปดบวกหนึ่งคงที่ก็เป็น เก้านะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า หกนะครับ งวด วันที่สิบหกเดือนสิบที่ผ่านมาก็คือ หก เก้า หกนะครับ เราได้ หลักสิบ ล่างคือตัวแรกนะครับเก้า สามงวดติดนะครับที่ขึ้นตัวแรกเลยนะครับ คู่เงินก็หกนะครับ ชุดนี้มีเลขสองตัวเป็นเลขหามนะครับเราก็ได้ที่ตรงนี้เลยนะครับ มาดูงวดล่าสุดเลยนะครับสีนะ งวดล่าสุดนะครับ ก็จะทำเวลาหน่อยนะครับเพราะว่าค่อนข้างไว เวลาค่อนข้างเยอะนะครับ ศูนย์ นะครับ ศูนย์ ห้า เก้า หก เก้า หกนะครับ สองตัวล่างหก หนึ่ง ใช้หลักหมื่น สาม ครั้งนะครับ หลักสิบล่างหนึ่งครั้ง บวก จากการสรุปนะครับ memory เต็มนะครับก็ต่อให้ เอฟ ซี เลยนะครับจับเป็นชุดเป็นคู่นะครับก็ได้ประมาณนี้เลยนะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับ เอฟ ซี ท่านใหม่ๆนะครับสวัสดีครับผม